โลตัสมาเนี่ย
โลตัสใจเหรอ ไป ลงไปเลย จัดการ จัดการ การละ อย่างเดียว คนเยอะมากนะครับ
เขากำลังมากัน
โคตรเยอะ
ขอนไม้นี้สวย
คนเยอะมาก ทำอะไรกินจ้าแม่ครัว
อันนี้ทอดลูกชิ้นค่ะ ทอดลูกชิ้น ออเดิร์ฟก่อน ออเดิร์ฟทอดลูกชิ้นไปกับแกล้ม
มาไกลปะนี่ทอดลูกชิ้น
เอากับแกล้มเนาะ ไม่เน้นกับข้าวค่ะ เน้นกับแกล้ม
ลมแบบแรง
บรรยากาศดีมาก บรรยากาศดีมาก
บรรยากาศคลื่นทะเล
เสียงมันมีเสียงคลื่นอ่ะ มันเหมือนอยู่ข้าง เหมือน
ได้เด้ ปิดไป ปิดไป ปิดไป
ว้าว เหนื่อยกันดี อ๋ออ๋อ น้ำมันกระเด็น
หั่นผักโดยช่างตรบ
อันนี้เอาไป
หน่อยๆที่
ไปไป
ทำเหนือพอดี
ประกาศนะแมน เอาลงอีก เป็นไก่ทอด เอาลงอีกเดี๋ยวตัวเองมีเยอะอยู่ไหมครับ
อยู่นี่อยู่นี่
เอาไปใส่ถ้วยอะตอนนี้
นี่ไง ถ้วยนั่นเช็ดออกก่อนเด้อเอาทิชชู่เช็ดออกดีๆก่อน โอเค
ตามสภาพแคมปิ้ง
ไม่เน้นของกิน
ฝนตก
บอ
เลี้ยงหนาว
ยังหนักอยู่
เอ้ยไม่กินอะไรเนี่ยกิน
ไก่ เห็นไหมลองกินดู
อ่าเลยเนี่ยเออ
อร่อย
อย่าเพิ่งอย่าให้หนูเพื่อนไม่อยากใส่คนไทย เดี๋ยวรออีก
กินไม่ได้เสียบ
เอา
อ้าว เลย ตะวันแดง
เอาไฟมันก็ไม่เปลี่ยน
เปลี่ยนเลย